จ๊ะเอ๋เด็กๆ ดูสิคะวันนี้มาครูกันแต่งชุดอะไรคะเนี่ยดูสิคะ อ่าชุดสัตว์นั่นเองนะคะ แต่สัตว์ตัวนี้เป็นอะไรคะ เป็นไก่ใช่ไหมคะ วันนี้นะครูกันจะพาเด็กๆ มาเต้นเพลงสัตว์ต่างๆกันนะคะ ไม่รู้ว่าสัตว์ตัวอะไรบ้างนะคะ ให้เด็กๆมาคอยดูแล้วกันให้เด็กทำท่านะคะ ตามคุณครูหรือเด็กๆคิดเองก็ได้นะคะ อ่าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ
เจ้าลิงนั่นก็ชอบร้อง เจ้าลิงนั่นก็ชอบร้อง เจี๊ยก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 เจ้าลิงนั่นก็ชอบร้อง เจ้าลิงนั่นก็ชอบร้อง เจี๊ยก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  เจ้าหมานั่นก็ชอบร้อง เจ้าหมานั่นก็ชอบร้อง บอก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 เจ้าหมานั่นก็ชอบร้อง เจ้าหมานั่นก็ชอบร้อง บอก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  เจ้าแมวนั่นก็ชอบร้อง เจ้าแมวนั่นก็ชอบร้อง เมียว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 เจ้าแมวนั่นก็ชอบร้อง เจ้าแมวนั่นก็ชอบร้องเมียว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  ลูกไก่นั่นก็ชอบร้อง ลูกไก่นั่นก็ชอบร้อง เจี๊ยบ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 ลูกไก่นั่นก็ชอบร้อง ลูกไก่นั่นก็ชอบร้อง เจี๊ยบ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  เจ้าแพะนั่นก็ชอบร้อง เจ้าแพะนั่นก็ชอบร้องเบ๊ะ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 เจ้าแพะนั่นก็ชอบร้อง เจ้าแพะนั่นก็ชอบร้องเบ๊ะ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 เจ้ากบนั่นก็ชอบร้อง เจ้ากบนั่นก็ชอบร้อง อบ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 เจ้ากบนั่นก็ชอบร้อง เจ้ากบนั่นก็ชอบร้อง อบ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  เจ้าหมูนั่นก็ชอบร้อง เจ้าหมูนั่นก็ชอบร้อง อูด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 เจ้าหมูนั่นก็ชอบร้อง เจ้าหมูนั่นก็ชอบร้อง อูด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  จิ้งจกนั่นก็ชอบร้อง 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 เจ้ามดนั้นก็ชอบร้องเจ้ามดนั้นก็ชอบร้อง เจ้ามดนั้นก็ชอบร้องเจ้ามดนั้นก็ชอบร้อง เจ้าเป็ดนั้นก็ชอบร้องเจ้าเป็ดนั้นก็ชอบร้อง กาบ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 เจ้าเป็ดนั้นก็ชอบร้องเจ้าเป็ดนั้นก็ชอบร้อง กาบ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  กาบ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 
จบแล้วค่ะ สนุกไหมคะเด็กๆ?